หลังจากที่ได้ชิมเนื้อคำแรกเข้าไป สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอม นุ่ม ชุ่มฉ่ำ และรสชาติที่เข้มข้นเลยค่ะ
นี่แหละครับเนื้อโคไทย
กลับเข้าสู่นะคะ สุดยอดมหกรรมเนื้อโคไทย หรือว่า Thai Premium Beef Festival online นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ ตลอด สี่ วันที่ผ่านมานะคะ เรามีการ ตัดแต่งซากเนื้อโคการปรุงเมนูต่างๆ จากเนื้อโคนะคะ แต่วันนี้ค่ะ เราจะมาดูการบริหารจัดการรถ Food Truck ของกรมปศุสัตว์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ สู่โครงการมหกรรมสุดยอดเนื้อโคไทย ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ Thai Premium Beef Festival นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเราก็เจอเจอกันผ่านระบบออนไลน์กันไปก่อนนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากอยากที่จะจัดงาน มากๆนะคะ เพราะว่าเราอยากประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเนื้อโค ของประเทศไทยนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็รสชาติเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะ ก็เชิญชวนนะคะ อย่าลืมมาบริโภคเนื้อโคกันด้วยนะคะ ส่วนของตอนนี้นะคะ วินก็จะมาพูดในเรื่องของแนวโน้มการตลาดของรถ Food Truck นะคะ ในประเทศไทยต่อการส่งเสริมด้านการตลาดของผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์นั่นเองค่ะ ทุกคนก็จะงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมถึงเนื้อโค เอ่อมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถ Food Truck ยังไงใช่ไหมคะ ก็เป็นที่มาเริ่มต้นตอนที่เราทำโครงการเนี่ยเราเราเป็นการเอ่อ adapt กันนะคะ ก็คือผสมผสานกันระหว่างเอารถ Food Truck เนี่ยมาทำการ cooking เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อโคแปรรูปของประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ทำการโชว์บนรถ Food Truck ไปจนถึงการส่งเสริมการตลาดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเป็นที่รู้กันใช่ไหมคะว่าตลาดเนี่ยอยู่ทุกที่เลยอ่าเราไอ้คำนี้นะคะน่าสนใจมากค่ะ ตลาดอยู่ทุกที่เลย เราอะ ก็เลยตอบสนองในเรื่องของตลาดที่ไปทุกที่เนี่ยค่ะ โดยการนำรถ Food Truck เนี่ยค่ะมาทำการแปรรูปผลิตภัณฑ์เนื้อ แล้วก็สามารถขายได้ทุกที่นะคะ ซึ่งรถ Food Truck ที่คุณผู้ชมเห็นณตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นงานด้านหนึ่งของกรมปศุสัตว์เลยนะคะ ในการส่งเสริมการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเกษตรกรไทยนั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะ เรามีวัตถุประสงค์ก็คือหนึ่งเลย เราทำเป็นโมเดลต้นแบบ คือถามว่ามีเยอะไหมก็ก็ไม่เยอะพูดได้เลยว่าไม่เยอะนะคะ มีมีอยู่ไม่กี่คันเองนะคะ ซึ่งเราตั้งใจทำเป็นโมเดลต้นแบบให้กับเกษตรกรเนี่ยทดลองนำไปไปใช้หรือว่าทดลองมามามาดูว่าเอ๊ะในการทำธุรกิจทางด้านรถ Food Truck เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าถ้าเราไม่มีโมเดลให้คุณผู้ชมดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันจะต้องเป็นการลองผิดลองถูกนะคะ ต้องออกตัวนิดนึงว่ารถคันแรกที่เราทำมาเนี่ย เราก็ยังต้องลองผิดลองถูกเลยว่าเอ๊ะในส่วนของโช้ครับน้ำหนักไม่ได้นะ เราจะต้องมีการปรับโช้คให้มันรับน้ำหนักของรถ Food Truck ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่บนรถเนี่ยตอบสนองกับผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารที่เราจะทำการแปรรูปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมกำลังไฟสามารถรองรับได้ไหมสิ่งเหล่านี้เราได้ทำการทดลองมาแล้วเรียบร้อยจนมาเป็นโมเดลรถคันนี้ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถมาเรียนรู้แล้วก็นำไปเป็นต้นแบบได้เลย ก็ก็สิ่งที่อยู่บนรถเนี่ยค่ะมันก็จะตอบสนองกับเมนูที่คุณผู้ชมจะทำการขายนะคะ ก็ step แรกเนี่ยเราก็ต้องเลือกเมนูก่อนว่าเราจะขายอะไร อย่างโครงการนี้ค่ะ เราจะเลือกเมนูเป็นเนื้อโคไทย เราก็บนอุปกรณ์บนรถเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องของการเมนูที่เกี่ยวกับเนื้อเงี้ยค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเตาย่างไหมเป็นไมโครเวฟไหมเป็นกระทะทอดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่กระทั่งเมนูอ่อมอะไรทั้งหลายเนี่ยก็สามารถที่จะจัดสรรอุปกรณ์เหล่านี้บนรถได้เลยแล้วก็ในเรื่องของ Milk Truck เราก็มีนะคะ ซึ่งก็จะเป็นโครงการ ในเรื่องของรถ milk truck ก็จะส่งเสริมการบริโภคนม ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราได้ได้ทำไปแล้วนั่นเองนะคะ แต่ในเรื่องของตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ food truck นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะเทรนด์การตลาดเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะคะตามพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยก็มีการ work from home มากขึ้น พอพอเกิดในเรื่องของโรคโควิดเข้ามาเนี่ยทำให้พฤติกรรมมันเปลี่ยนไปเนาะคุณผู้ชม เรามีการ work from home กันมากขึ้นทำงานที่บ้าน หรือว่าเราก็จะมีการรักความสบายมากขึ้นก็คือไม่อยากออกมาเพื่อเพื่อบางทีเราออกมาแล้วเราจะเจอเชื้อโรคเราจะเสี่ยงในการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะอยากอยู่บ้านมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไป เทรนด์อาหารในเรื่องของ Food Delivery เข้ามามีบทบาทอย่างมาก ๆ เลยนะคะ ก็เรายังจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย อาหาร Delivery เหล่านี้ก็จะมีการตอบสนองลูกค้าในเรื่องของเปิดครัว เขาก็จะทำการเปิดครัว ใน ธุรกิจ Food Delivery เขาเขาไม่ต้องมีหน้าร้านเลยคุณผู้ชมครัวเขาเนี่ยก็จะทำเสร็จแล้วก็จะให้ไรเดอร์เนี่ยส่งถึงผู้บริโภคเลย สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าหน้าร้านเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นในการเปิดในปัจจุบันเลยนะคะ ถ้าเราเปิดหน้าร้านเนี่ยเราก็จะต้องเสียค่าเช่าในส่วนของหน้าร้านเพิ่มขึ้น เราก็จะต้องแบบจ้างเด็กเพิ่มมากขึ้น จะต้องมีการบริหารจัดการให้ลูกค้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็จะเพิ่มต้นทุนให้กับ อาหารของเรานั่นเองคุณผู้ชม แต่ถ้าเราไม่ต้องเปิดหน้าร้านเนี่ยเราจะเห็นปัจจุบันเนี่ยไอ้ food delivery เหล่านี้ก็จะมีครัวเขาก็จะเปิดแค่ห้องครัวแล้วก็ทำอาหารส่งตามออเดอร์ที่ลูกค้าได้ เราก็ กลับมาดูในเรื่องของ food truck เราไม่ต่างกันเลยค่ะ food truck ของเราเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวเคลื่อนที่ไปบริการลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยได้ทุกทุกที่เลย เราพูดได้เลยว่ามันคือตลาดเคลื่อนที่ไปตอบสนอง ในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป รถ food truck หนึ่งคันเนี่ยสามารถไปที่ไหนได้บ้าง คุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วเนาะไปทุกที่ที่มีตลาดเลยนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ย รถ food truck เนี่ยก็จะไปตามตลาดนัดตลาดโต้รุ่ง หรือว่าในเรื่องของ ห้างสรรพสินค้าจะเปิดโซนให้กับ food truck แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้ปรับกลยุทธ์อีกนะคะ จากพอมาเจอในเรื่องของโควิดเนี่ยจากรถ food truck ที่อยู่ในงานแฟร์หรือว่าในตลาดนัดทั้งหลายเนี่ยก็จะไปตอบสนองลูกค้าที่ทำงานที่บ้าน หรือว่าต้องต้องประสบปัญหาเรื่องของโควิด ก็จะช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายลูกค้าไม่ต้องออกเสียค่าเดินทางออกมา จับจ่ายใช้สอย ก็จะอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะช้อปปิ้งได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นข้อดีของรถ food truck เช่นกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ในอนาคตนะคะ วินเชื่อว่าเทรนด์การขายผลิตภัณฑ์บนรถ food truck เนี่ยก็ยังจะเป็นที่นิยมกับผู้บริโภค ต่อไปอีกนะคะ แล้วก็จะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งที่วินขอฝาก trick นิดนึงในการทำรถ food truck เนี่ย ถ้าใครสนใจอยากที่จะมาดูโมเดลก็ติดต่อมาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เชียงใหม่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็ติดต่อมาที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการตลาดกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ได้เลยที่ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 เบอร์ต่อ สามสามเจ็ดเจ็ด นะคะ เราก็จะทำการเปิดรถให้คุณผู้ชมได้ได้ได้ชม แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่อยากจะทำในเรื่องของธุรกิจโคเนื้อนะคะ ก็ฝากเนื้อโคไทยไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะว่า ผลิตภัณฑ์เนื้อโคของประเทศไทยเนี่ยมีการพัฒนาไปเยอะมากนะคะ แล้วก็ได้คุณภาพอร่อยถูกปากแน่นอนค่ะ วิลิกา confirm ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงแนวโน้มการตลาดของรถ Food Truck ในประเทศไทย แล้วก็การส่งเสริมด้านการตลาดของผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ จากหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการตลาดกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่โยนะคะ พี่โยจะมาเล่ารายละเอียดของรถ Food Truck ของกรมปศุสัตว์ว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างค่ะ พี่โยคะพอจะเล่าคร่าวๆค่ะ ถึงกระบวนการหรือว่าอุปกรณ์บนรถ Food Truck คันนี้หน่อยค่ะ
ครับผม รถ food truck นะครับหลักการก็คือเป็น mobile cooking mobile นะครับพื้นฐานสำคัญคือตัวรถครับผม จะใช้เป็นกระบะ
ค่ะ
หน้ายาวตอนเดียวหรือเป็นรถบรรทุกเล็กหน้าสั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมาดูอุปกรณ์สำคัญ ในรถกันครับ อุปกรณ์ตัวแรกของรถนะครับอันนี้เป็นตัวโชว์ข้างหน้าครับก็คือตู้แช่ครับผมสำหรับการโชว์ผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรหรือว่ากลุ่มเกษตรกรนะครับอันนี้มีไว้เพื่อจัดแสดงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถที่เป็น cooking อย่างเดียวนะครับก็อาจจะไม่มีตัวนี้ก็ได้แต่ในฐานะที่จะเป็นใช้รถประชาสัมพันธ์นะครับก็เป็นตัวที่จำเป็นนะครับไฟก็สองร้อยยี่สิบครับต่อระบบไฟข้างบนตัวต่อมานะครับก็คือโต๊ะสำหรับทำอาหารนะครับโต๊ะประกอบอาหาร โดยทั่วไปนะครับ คล้ายหลักการของร้านอาหารทั่วไปคือตัว top หมายถึงตัวสัมผัสอาหารด้านในนะครับควรเป็นสแตนเลสครับผม food grade นะครับเพื่อเพราะว่าเป็นส่วนที่จะสัมผัสอาหารที่ปรุงสุกแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นเตาประกอบอาหารนะครับซึ่ง งานนี้นะครับเป็น Beef Fest ดังนั้นเตาข้างบนเราก็จะเน้นไปทางเตา grill นะครับ ซึ่งสามารถเลือกใช้ได้ทั้งเตาไฟฟ้า เอามาเชื่อมกับระบบไฟของตัวรถนะครับหรือเตาแก๊สในกรณีที่ไม่สามารถหาระบบ ระบบไฟต่อเชื่อมเข้าตัวรถได้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ข้างบนนะครับปรับเปลี่ยนได้ตาม อาหารที่จะทำนะครับเช่นเมนูนมเนื้อหรืออะไรนะครับก็ปรับตาม ปรับตามอาอาหาร ที่จะจัดแสดงนะครับ
พี่โอคะแล้วข้างในรถยังมีอุปกรณ์สำคัญสำคัญอะไรอีกบ้างไหมคะ
ครับผมด้านหลังก็จะมีโต๊ะสำหรับ เตรียมประกอบอาหารนะครับก็จะมี โต๊ะที่มี top ด้วยสแตนเลสนะครับ
ค่ะ
ซิงค์ล้างมือบวกกับอุปกรณ์ ระบบน้ำนะครับซึ่งน้ำที่จะใช้ข้างบนนะครับจะต้องเป็นน้ำน้ำดื่มครับน้ำเกรดน้ำดื่มก็ ก็คือมีถังน้ำแล้วก็มีมอเตอร์ดูดน้ำขึ้นมาใช้นะครับตัวสำคัญอีกตัวคือระบบไฟทั้งหลายนะครับเพื่อเพื่อส่องสว่างแล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
พัดลมดูดอากาศนะครับ ส่วนที่เหลือนอกจากรายละเอียดเหล่านี้ครับมันจะเกิดช่องว่างต่างๆเราสามารถดัดแปลงให้เป็นตู้เก็บของได้นะครับเนื่องจากตัวรถเราจะต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาแล้วก็ใช้พื้นที่ให้ให้ คุ้มค่าที่สุดนะครับช่องว่างอยู่ตรงไหนในการออกแบบให้ ให้ปรับเป็นชั้นวางของให้หมดครับผม
ค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงแนวโน้มการตลาดรถ Food Truck ในประเทศไทยรวมถึงการส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์แล้วเราก็ยังได้ไปพูดคุยกับพี่โยนะคะเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ควรจะมีเบื้องต้นบนรถ Food Truck ค่ะถ้าใครสนใจนะคะเราก็จะไปดูงบประมาณในการลงทุนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะในส่วนของราคารถนะคะขึ้นอยู่กับยี่ห้อขนาดซึ่งเราสามารถนำรถกระบะเก่ามาดัดแปลงได้ส่วนอุปกรณ์พื้นฐานจะมีงบประมาณอยู่ในช่วง สองแสน ถึง สามแสน บาทขึ้นอยู่กับวัสดุรวมถึงเมนูที่จะขายบนรถ Food Truck ด้วยค่ะสุดท้ายแล้วค่ะถ้าผู้ที่ต้องการจะประกอบธุรกิจด้านอาหารบนรถ Food Truck นะคะก็ควรที่จะต้องผ่านการอบรมนะคะตามหลักเกณฑ์และวิธีการตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการอบรมผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยค่ะ ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับมหกรรมสุดยอดเนื้อโคไทยหรือว่า Thai Premium Beef Festival online เราเริ่มกันตั้งแต่การตัดแต่งซากโคไทยการปรุงเมนูจากเนื้อโคไทยไม่ว่าจะเป็นเมนูสเต็กเบอร์เกอร์ชาบูยากินิกุแล้วก็ลาบและแกงอ่อมและเรายังมีการพูดถึงการบริหารจัดการรถ Food Truck ของกรมปศุสัตว์ และเรายังไปพบกับผู้ประกอบการเนื้อโคไทยกันด้วยค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากนะคะ Facebook เพจ Facebook กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์และ ศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เชียงใหม่ปทุมธานีแล้วก็มหาสารคามนะคะเพื่อไม่ให้ทุกคนนะคะพลาดกิจกรรมดีๆของพวกเรากันค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณผู้ประกอบการร้านบูคลิกมิสเตอร์บีฟลีลาชาบู All About Beef และซากโคจากลานาบีฟรวมถึงขอขอบคุณผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เชียงใหม่ผู้อำนวยการกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์และที่ขาดไม่ได้เลยคือนายสัตวแพทย์สรวิทธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์ค่ะสุดท้ายนี้ก็โบขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ